พอเห็น ชาวบ้านที่มาเกี่ยวให้นะครับ ได้คุยกัน ผมมีปิ้งขึ้นมาอันหนึ่งก็เอ้ยผมดีใจนะที่ผมเลือกที่จะใช้คน ถึงว่าเขาจะเกี่ยวช้า บ้างหรือ บางคนเกี่ยวช้าบางคนเกี่ยวเร็วนะครับ ทีมนี้ <laughs> ก็ ถือว่าผมคิดถึงว่าพอเขามาเกี่ยวข้าวเราเขาได้ค่าแรงจากเราใช่ปะ เขาก็จะไปจุนเจือครอบครัว นะ เป็นเงิน ที่ มันกระจายอะครับ มันกระจายรายได้ในชุมชน ผมว่าอย่างนี้นะ ถ้าใครว่างงานนะครับ มาเกี่ยวข้าวกับผมได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ วันนี้ พาทุกท่านมาเยี่ยมชม ทุ่งนาแบบ 2 in 1 นะฮะ 3 in 1 ด้วยซ้ำไปนะครับ นอกจากความ ที่ต้องลุยน้ำเกี่ยวแล้วนะครับ นะนาของเราค่อนข้างจะอินทรีย์มากๆนะครับ มีผักบุ้งด้วยนะครับที่ปลูกนา มีข้าวแล้วก็ผักบุ้ง นะครับ ด้วยความที่ไม่ใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็เลยมีผักบุ้งไม่พอครับ มีหญ้าด้วยครับ โอ้โห สุดยอด เพราะฉะนั้นที่ 3 in 1 ที่ว่าก็คือ มีข้าว มี หญ้า แล้วก็มีผักบุ้ง โอ้ มีส่วนที่ 4 ที่ตามมานะครับ ดูครับเหลืองๆวิบวับวิบวับอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นบรรดาพวก ผีเสื้อนะครับ ผีเสื้อ นะครับ ผีเสื้อพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ ตัวเล็กๆ ปีกสีเหลืองนะครับ แล้วก็มีลายจุดสีดำนะครับ บิน คือ ถ้ากล้องผมมันซูมชัดเนี่ย มันก็น่าจะสวยนะ บรรยากาศเหมือน แบบ เป็นพระเอก MV แล้วมีผีเสื้อมาห้อมล้อมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ก็ใช้แรงงานคนนะครับ ตอนนี้เขากลับไปแล้วนะครับ ใช้ชาวบ้านนี่นะครับ ใจดีนะครับ มาช่วยผม เกี่ยวข้าวปีนี้ด้วยนะครับ ก็ เป็นการกระจายรายได้ให้ชุมชน คิดเสียอย่างนี้นะ คิดเสียอย่างนี้มันก็เลยไม่หากำไรคงไม่เจอแหละปีนี้ ขอแค่ไม่ขาดทุนก็คงพอนะครับ <laughs> ก็จริงๆตั้งใจจะขายข้าวให้ เพื่อนๆใน เมืองนะครับ ที่อยู่ในเมืองที่ไม่ได้ทำนาเองครับ ดูผมทำนา ผมจะเดินลงมาทำไมวะเนี่ย ก็ <laughs> ตั้งใจว่าจะทำนาข้าวให้คนในเมือง ได้กินนะครับ โดยตั้งใจแรกเลยความตั้งใจของเราก็คือจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง คือเพราะผมทำกินเองด้วย เพราะผมไม่ได้ตั้งใจขาย เพราะว่านาผมมีน้อย ผมไม่ได้มีนาเยอะนะครับ เพื่อนๆหลายคนถามว่ามันจะได้กินเหรอ ก็คือครอบครัวผม ที่อยู่ก็4คน มันก็ ไหวอะครับ มันกินไม่หมดหรอกข้าว8ไร่ ทำนา8ไร่ มันมีข้าวกิน ตลอดปีอยู่แล้วอะครับ เราแค่เราได้ขายน้อยลง เราก็ไปหาอะไรขายอย่างอื่นขายแล้วกัน อย่างเงี้ยนะครับ ปีนี้นะ ปีนี้แต่ เดี๋ยวดูผลผลิตก่อน คือนาตรงนี้นะครับ รวงมันโอเคอยู่นะ ผมในความรู้สึกผมถึงจะ ไม่ ผม ใส่ ปุ๋ยเคมีอยู่นะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าเลย เมล็ดมันก็โอเคอยู่ คือได้รวงแหละ แต่ว่าหญ้ามันเยอะนะครับ แล้วทีนี้ปัญหาเพราะว่า ปีนี้น่ะน้ำ มาแบบ ช่วงพายุอะไรวะ โพดุลหรืออะไรสักอย่างเลยครับ มันมาแล้วทีนี้ มาตอนที่ หลังจากเราหว่านไปแล้วอ่ะ ตั้งจนข้าวมันจะตั้งท้องแล้ว น้ำเพิ่งมา มันก็เลยอย่างที่เห็นครับ พอน้ำเยอะ บริเวณนี้มันเป็นที่ลุ่ม มันไม่รู้จะ ผันน้ำไปทางไหน นะครับ มันก็เลย น้ำขังนะครับ แล้วพอน้ำขังใช่ไหม ปกติก็จะให้ รถเกี่ยวข้าวนะครับ ลงมานะครับ เผื่อใครอยากมาเล่นน้ำด้วยกันผมเดินลงมาอีกแล้ววะเผลอ ปกติจะใช้ รถเกี่ยวข้าว ลงมา นวดเลยนะครับเพราะว่า แต่ว่าปีนี้น้ำมันเยอะกว่าเยอะมากปกติน้ำจะพอแฉะๆนะครับพอถึงฤดูเกี่ยว แต่ทีนี้น้ำเยอะมากน่าจะท่วมเข่าขึ้นมาเลยนะครับ นะนี่ผมใส่บูทขออนุญาตขอโทษนะ ผมใส่บูทเนี่ยมันปริ่มน้ำตรงนี้เลยนะครับตอนนี้น้ำก็เข้าไป ในบูทด้วยนะครับแฉะมากนะครับก็ ค่อนข้างจะลำบากดีที่มีเพื่อนบ้านมาช่วยนะครับแล้วเขากลับไปแล้วปีนี้ก็เลยไม่ได้เอาข้าวไม่ได้เอารถเกี่ยวนะครับพอไม่ได้เอารถเกี่ยวมันก็เลยแบบ ต้องใช้แรงงานคนนะครับก็เลยคิดอยู่ว่าแบบเอ้ยมันต้องเปลืองกว่ารถเกี่ยวแน่ๆเลยเพราะคนก็ต้องแบบ ค่าจ้างสูงกว่าแล้วก็ ต้องอะไรอย่างเงี้ยคิดตอนแรกคิดแบบนั้นนะก็ไม่สบายใจเลยแต่ พอเห็น ชาวบ้านที่มาเกี่ยวให้นะครับได้คุยกัน ผมมีปิ้งขึ้นมาอันหนึ่งก็เอ้ยผมดีใจนะที่ผมเลือกที่ใช้คนถึงว่าเขาจะเกี่ยวช้า บ้างหรือ บางคนเกี่ยวช้าบางคนเกี่ยวเร็วนะครับทีมนี้ก็ ถือว่าผมคิดถึงว่าพอเขามาเกี่ยวข้าวเราเขาได้ค่าแรงจากเราใช่ปะ เขาก็จะไปจุนเจือครอบครัว นะ เป็นเงิน ที่ มันกระจายอะครับมันกระจายรายได้ในชุมชนผมว่าอย่างนี้นะ ถ้าใครว่างงานนะครับมาเกี่ยวข้าวกับผมได้นะครับ <laughs> โอเค ก็วันนี้พรุ่งนี้ก็คงจะเสร็จนะครับแปลงนี้วันนี้ได้ครึ่ง หนึ่งแล้วนะครับคือตรงนี้ ผมแบ่งตรงนู้นที่จริงมัน8ไร่ผมแบ่ง4ไร่4ไร่ไปทำไรเบอรี่ซึ่ง ไม่อยากจะพูดเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูไรเบอรี่นะครับ แต่ตรงนี้เป็นข้าว หอมมะลิ105หอมมะลินะครับ อีก4ไร่เกี่ยววันนี้วันแรกเสร็จไปแล้ว2ไร่เหลืออีก2ไร่พรุ่งนี้ก็คงเสร็จนะครับแล้วก็จะเอาไปนวดต่อไปโอเคฝากกดติดตาม ผมด้วยนะกันที่สุดแล้วนะครับ โอ้ไม่อยากถอดหมวกเลยครับโอเค ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันเดี๋ยวจะมาอัปเดตว่า ผมเอาไปแปรรูป ข้าวเป็นอะไรบ้างใครอยากกินข้าวแบบปลอดสารเคมีแบบ 4 in 1 เลยนะครับ ปลอดสารเคมี 100% นะครับ ก็สั่งมาได้นะครับจะทางคอมเมนต์หรือ ทักมาส่วนตัวก็ได้นะครับต้องแจกเบอร์ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลง เบอร์โทรไว้ก็แล้วกันในคลิปนะครับเบอร์โทรไว้เพื่อจะ add ไลน์เข้ามาเพื่อสั่งข้าวนะครับ คนที่ไม่สั่งก็ มาคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ <laughs> โอเคบ๊ายบายเหนื่อยเหนื่อยพอสมควรวันนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย